สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวลงจากวันนี้เงินบาทอ่อนค่าที่บริเวณ สามสิบสี่จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำสปอร์ตปรับตัวลงโดยได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ดีเกินคาดของสหรัฐ รวมถึงการส่งสัญญาณจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐว่าจะมีการใช้ความยืดหยุ่นต่อแผนการภาษีตอบโต้ที่จะมีการบังคับใช้ในวันที่ สอง เมษายน และอาจจะมีการยกเว้นภาษีสำหรับบางประเทศโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะทองคำสปอร์ตเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามพันสิบห้าจุดสองหนึ่งห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดสามหนึ่งหนึ่ง จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออก หนึ่งจุดสี่สี่ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ตัน ท่ามกลางความหวังเกี่ยวกับข้อตกลงสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนสำหรับวันนี้นะคะมีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี ประจำเดือนมีนาคมยอดขายบ้านใหม่นะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันสิบสอง ดอลลาร์ สามพันหนึ่ง ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ สามพันยี่สิบเก้า ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สามพันสามสิบห้า ดอลลาร์ และ สามพันสี่สิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียว ราคาเป็นลบไปที่ ห้าสิบบาท
เมมสิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะแม่สินก็มีการมาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ